เตือนทั้งช่องเป็นเพียงแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้าสิได้ลงเลขไทยให้อยู่พี่น้องแต่ว่าเลขลาวไปก่อนเนาะเลขลาวออกเมื่อคืนนี่ นี่ล่ะเขาว่าลงเลขไทยนี่สิบ่ใครมีเวลาลง เพราะว่าเลขไทยมันนั่นโดนๆจงค่อยออกเนาะมันก็ลงมือใดก็ได้บัดนี้เลขลาวมันละเว้นมือออกค่ะเว้นมือออกเขาต้องได้เฮ็ดต่อเนื่องค่ะเมื่อคืนนี่ออกแล้วมื้อนี้เขาก็มาเฮ็ดต่อคำเตือนทั้งช่องเป็นเพียงแนวทางนะคะ หวยรัฐบาลไทยและหวยรัฐบาลลาวเท่านั้นค่ะไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ สอนผู้พันใดแล้วพี่น้องเนาะศูนย์หนึ่งเขาได้เป็นหมื่น มันต้องทุนหน่อยมีทุนหน่อยนะจ้า แต่ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องลงไปโหลดซื้อไปโหลดนิดๆหน่อยๆหวยมันเป็นเพียงแนวทางบาทสองบาท สามบาทสี่บาทห้าบาทก็ลงซื้อไป เฮาลงให้แนวทางบ่มักเฮาก็บ่บ่ต้องนั่นผ่านไปเลยจ้าไม่เป็นไร ลาวพัฒนาที่สิบแปดสิบหกและสิบเจ็ดสิบแปด เด่นล่างนะคะเด่นล่าง เด่นบนเด่นล่าง เด่นล่างให้ห้ากับหก จับคู่ เก้าห้า สองตัวล่างเลยค่ะเด้อ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ใครมันตัดใส่แต้มเด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี้ใครมันตัดใส่แต้ม แต้มสองกับสามกับสี่ ใส่แต้มเดียวกัน ใส่แต้มเดียวกันกับกับบนเด้อพี่น้องเด้อ ใส่แต้มเดียวกันลองมึงดู เดี๋ยวสิหาแต้มล่างตรงๆมาให้ แต้มสอง สาม สี่ เก้าแล้วก็สิบก็เป็นสี่อ๋อแต้มนี่อ่ะแต้มนี่ เก้าสิบห้าอันนี้ประมาณเก้า สิบก็เป็นหกก็ประมาณอันนี้ห้าอันนี้หกอันนี้เจ็ดได้แต้มเดียวได้พี่น้องเขาเอาใส่กับแต้มเด้อ ตัวนี้ประมาณน้ำกันดอกพี่น้องมันจะมาตัวเดียวห้ากับหกนี่ เขาจะเอาหกใส่กับหยังก็เอา เอาห้าใส่กับหยังก็เอาเด้อพี่น้องเด้อ เก้าห้าหรือว่าศูนย์ห้า เก้าหกหรือว่าศูนย์หกนี่แหละพี่น้องแค่นี้เลขมีแค่นี้เด้อ นี่ เน้นให้เอา ติดห้าติดหกเก้ากับเจ็ดไม่มี อ่าพิจารณาเอาค่ะนี่คือแนวทาง แนวทาง แนวที่ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าแต่ว่าเขาได้เงินมาแล้วเป็นหมื่นจ้ะพี่น้อง ศูนย์หนึ่งตรงตรง ลงไปแล้วสูตรศูนย์หนึ่งบนตรงตรงลงไปแล้วเด้อ อันนี้ล่างล่างที่เขา หลักสี่อยู่หลัก หลักสิบล่าง หลักหกอยู่หลักหน่วยล่างพี่น้องเข้ามาแล้วนี่นะ สูตรสี่หกล่าง จัดให้พี่น้องจัดให้จัดให้ สองสี่หกหกหางเด้อ หกหางแนวทาง อันนี้เด่น แต้มสี่ นี่ตัวเดียวพี่น้องอันนี้ก็แต้มห้า แต้มเจ็ดแต้มหกแต้มห้านี่อันนี้เด้ออันเดียวเด้อขั้นเขากับแต้มเด้อ ที่มันเขากับแต้มเด้อพี่น้องเด้อแต้มสี่ พิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ แต้มสี่นะจ๊ะเข้าแต้มสี่ อันนี้เด่นจ้ะเด่น อืม เด่นหากับหก พี่น้องว่าตัวไหน เด่นล่างจะเด่นล่าง นี่แหละเด่นล่าง สองตัวล่างด้วยนะจ๊ะ แนวทางค่ะแนวทาง นะขีดให้เป็นเป็นอันว่าเสร็จสับเรียบร้อยค่ะทุกคน ล่างตรงๆนะคะจับใส่ตรงๆให้ค่ะมึงย่านี่กับเขาตรงๆแล้วพี่น้อง ตรงๆ ตรงๆสองตัวล่าง หกหางค่ะท่านผู้ชมหกหางนะ สองสี่หกหางนี่จ้ะ หกหางเขาสี่เจ็ดเออเขาสี่หกเสยเด้อพี่น้องเด้อบางยานี่เด้อ เออศูนย์หนึ่งกับเขาเด้อพี่น้องที่ว่า สุดสุดสิบหกโตนะก็เขาบน เขาแต้มพร้อมนะ แต้มศูนย์เด้ได้สิบเด้ศูนย์หนึ่งเด้ แต้มหนึ่งกับเขาก็แมนไปคันว่าแมนหนึ่งกับแมนศูนย์กับแมนนะนะ เขาแต้มอยู่บางอย่าง จบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะฝากกดติดตามกดใกล้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะ ลาวพัฒนา แต้มบนกับเขาเขาหนึ่งเขาศูนย์พร้อมพี่น้องมันมีมันมีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสามเรื่องงวดที่แล้วนะ มันมาเขาสิบมันว่ามันมาเขาสิบ สิบก็คือศูนย์นั่นแหละแต้มศูนย์นั่นแหละถ้าแม่นสิบเอ็ดจึงค่อยแม่นแต้มหนึ่ง นั่นแหละมันเขามันเลยก็เลยเอาเอาแต้มเก่ามาให้ค่ะพี่น้อง เด่นสี่หากับหกพี่น้อง สี่ห้าหก ไม่มี คะแนนมันมาบ่นเขาเด้อจับให้ห้ากับหกนี่แหละเน้นให้โหลดห้ากับหกอ่ะจบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ ให้เป็นเพียงแนวทางจ้า